สวัสดีค่ะ วันนี้ MPV มาแนะนำรถตักล้อยางค่ะ คันนี้จะเป็น CATERPILLAR นะคะ รุ่น IT14F นะคะ เดี๋ยวเราไปชมสาธิตกันเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวคอนโทรลเดี่ยวนะคะ บุ้งกี๋ตักได้อยู่ประมาณ 1.4 คิวค่ะ คันนี้ รุ่นนี้แขนนะคะ จะยกได้อยู่ที่ 3.6 เมตรนะคะ สนใจติดต่อสอบถามที่เบอร์โทร 0818302909 นะคะ ติดต่อหาคุณจิรโรจน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามา test สินค้านะคะ ได้ที่หน้าร้าน MPV จักรกลของเราได้เลยนะคะ ร้านจะอยู่แถว เคหะบางพลีสมุทรปราการนะคะ หยุดเฉพาะวันอาทิตย์นะคะ ก็ยังไงสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมก่อนได้นะคะ นี่นะคะ เป็นเอวอ่อนนะคะเรียวเอว มีเก๋งมาเรียบร้อยนะคะ เครื่องเป็นเครื่อง6สูบนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ